วันนี้ว่าจะไปตลาด ไปซื้อผักกาดผักชีผักชีก็ราคาแพงแพงไอ้ที่แพงเพราะว่าคนไม่เคยปลูกโควิดก็กำลังระบาดไปตลาดมันก็ยากกินดอกเด โอ้ อยากอกอยากใจกินดอกเด อยากลายเลยไม่ไปมันแหละ สวนแกก็มีหมากมีไม้ปลูกผักกินเองก็ได้ผู้ว่าจัดให้ปลูกกันตะพืช
ชั่งกิโลไม่ไหวนะ สดๆทั้งนั้นเลยค่ะ ผักปลอดสารพิษ
หอมไม่หัวใหญ่นะสยือ
เป็นวักนานเดี๋ยวจะงงผักปลอดสารพิษ
ไม่ต้องเงิดซื้อใคร ดอกเด
อินทรีย์
ซื้อกินเขาไม่ไหวดอกไม่ใหญ่เอ้ย ต้องปลูกผักกินเองแหละ
ผักบุ้งผักบุ้งกำลังโตก็เหลืออีกเยอะเลยนะคะกำลังโตอันนี้อีกแปลงหนึ่ง
ให้ปลูกกันทุกบ้านทุกเรือนทุกเรือนโดยไม่ต้องซื้อเขา
แปลงที่ดึงคือแปลงนู้น
อย่าปล่อยสวนรางบางเปล่าเหลือกินคอยเอาส่งขายไปตะพือ
อันนี้ถั่วพระราชทานค่ะ ถั่วพระราชทาน
มีขายแล้วก็ต้องมีซื้อ มีขายแล้วก็ต้องมีซื้อต้องใช้ฝีมือปลูกกินเมืองละเด
อันนี้ใช่พันธุ์สิรินธรป่ะคะ
ใช้ฝีมือปลูกกินเมืองละเด
นี่ค่ะสิรินธร สิรินธร
<laughs> ไม่ต้องใช้ฝีมืออะไรมากดอก ใครก็ปลูกได้
ถั่วม่วง
ขอแต่ขยันขยัน
ม่วงสิรินธร ปั๊บ สวยงามค่ะ
ลูกหลานท่านแม่ยาโม
เยอะแยะมากมาย
ยาโมเมืองราศีมาท่านวิเชียรนี่ก็เป็นผู้ว่าผู้ว่าแก่สถานการณ์
พริกก็กำลังขึ้นเลยนะคะ ทุกอย่างทุกอย่างต้องออเดอร์ทางโทรศัพท์โทรมาสั่งก่อนนะคะ
ส่งเสริมปลูกผักปลอดสารช่วยเหลือชาวบ้านหลายด้านดอกเด
โทรมาสั่งก่อนแล้วก็เดี๋ยวเราจะเตรียมไว้ให้ค่ะ
ช่วยชาวบ้านหลายด้านเจนดอกเด
เพราะว่า การทำงานของกลุ่มเนี่ย จะเป็นทำงานเป็นเวลาเป็นช่วงเช้า
ท่านผู้ว่าวิเชียรท่านบอกว่าโคราชเอง
หรือช่วงเย็นก็จะเก็บไว้ให้
ต้องพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาส
ทุกอย่างสดใหม่ค่ะตามออเดอร์ตามออเดอร์ ถ้าไม่มีออเดอร์ก็จะยังไม่เก็บ
การปลูกนี่ถ้าทำถูกช่อง
แต่ส่วนใหญ่จะ มีนะคะ ช่วงนี้กำลังขายเลยแล้วหมดเราจะแจ้งอีกที
เงินทองก็ไม่ของแม่คัด ความขยันให้เป็นตัวชี้วัด
วันนี้ส่งไปบ้างแล้วนะคะเนี่ยส่งไปบ้างแล้ว
ธรรมชาติรู้เห็นเป็นใจ
อันนี้ยังไม่ได้ส่ง
อย่าให้ละฉันชวนอยากลายกี่อยากอะไรปลูกได้เจนดอกเดกี่อยากอะไรปลูกง่ายเจนดอกเด
คือทาง คนสั่งยังไม่มารับค่ะ สื่อสารผิดสื่อสารผิดไม่ได้ไม่ได้ส่งนะคะมารับเองมารับเองโทรมาสั่งแล้วก็เราก็ทำตามออเดอร์ไว้รอที่
เด็กน้อยคนใหญ่หนุ่มสาว ปลูกได้หมด
ที่ศูนย์ เสร็จแล้วนะคะมารับได้เลย
นายกเหล่ากาชาดโคราชคุณนัตนิพรรวมด้วยช่วยกันมาก่อนดับความทุกข์ร้อนไม่โหมกระพือ
ผักปลอดสาร ดู สถานที่
โคราชเราไม่เคยเสียชื่อโคราชเราไม่เคยเสียชื่อทุกฝ่ายรวมมือทรงจีคือดอกเด
ผักปลอดสารกลางมุ้งกลางแจ้ง ไล่แมลงโดยสองมือนี่แหละค่ะไล่แมลงโดยสองมือนี้
บ้านทุกเรือน รวมมือกันหมด
เนี่ยค่ะคือที่ไล่แมลงของเรา
ทรงจะคือ
ผัก
บ้านไหนถ้าไม่มีที่ปลูก
ผักวันนี้ผักปลอดสารพิษของเรา
รักสนุกก็ต้องถูกสนัก
เนี่ยค่ะที่เขียวมา <laughs> โอ้ปลิวมาเลย
แนะนำให้ไปหาที่วัด เจ้าอาวาสรวมมือรวมใจ
ภูเขียว
อบตกำนันและผู้ใหญ่ อบตกำนันและผู้ใหญ่ประสานเรื่องให้ว่องไวเจนดอกเด
ล้างเรียบร้อยสะอาดนะคะ ล้างมีน้ำหนึ่งน้ำสองน้ำสามแล้วแยกผักล้าง ไม่ได้ไม่ได้ล้างรวมกันนะคะดูถัง
ห้าน้ำลงอ่ะ
ถ้ากบ้านไม่มีที่ปลูกก็ไปปลูกก็วัดนะไม่ใหญ่พระท่านไม่หวงดอก
ดูถังนี้ค่ะ หนึ่งหนึ่งขีดหนึ่งขีดดูถังนี่ค่ะ หอมหนึ่งขีดดูถังล้างนะคะ
น้ำสุดท้ายแล้วเนี่ย
น้ำสุดท้ายค่ะล้างเป็นล้างจานเลยค่ะ
เขาปลูกกันมาหลายบ้านแล้ว
แต่ไม่มี ผงซักฟอกนะคะ
ปลูกแล้วก็สนุกสนานสร้างความมั่นคงด้านอาหาร
นี่ค่ะ ยาฆ่าแมลงสองนิ้วนี้
ชาวบ้านไม่มีวันโอดตาย
ยาฆ่าแมลงอยู่นี้
ช่วยกันบอกต่อและขยายช่วยกันบอกต่อและขยายผ่านพ้นโรคภัย
ใช้สองมือ
จะสบา
ดูออเดอร์วันนี้ไหมคะ
ยดอกเด
ดูออเดอร์วันนี้
ไม่มีแค่นี้ยังมีอีก
มี
คน
นะที่ว่า
อีกค่ะอีกอีก
เรือ ไวรัสร้ายนี่ก็
อีกแผ่นหนึ่งอยู่ไหน
ไม่ได้เขียน
สบายและไม่ใหญ่
อันนี้แบบว่าเขียนกันแบบบ้านๆเลย
บอกต่อๆกันไปเด้อท่านผู้ว่าท่านส่งเสริมให้ปลูกผักกินเอง
ดูโรงเรือนเรานะคะดูโรงเรือนเรายังอยู่ทุกโรงเรือนค่ะอันที่เพิ่มเติมมาคือพืชผัก
สวัสดี
ที่เพิ่มเติมมาคือพืชผัก มีทุกแปลงค่ะตอนนี้มีทุกแปลงทั้งแปลงที่โล่งแปลงที่
วันนี้ว่าจะไปตลาดไปซื้อผักกาดผักช
เอ่อ กลางมุ้ง แปลงที่โล่งและแปลงกลางมุ้ง
ี ผักชีก็ราคาแพงแพงไอ้ที่แพงเพราะว่าคนไม่เคยปลูกโควิดก็กำลังระบาดไปตลาดมันก็ยากที่ดอกเด
บรรยากาศ เยี่ยมมาก
โอ้ อยากอกอยากใจเจนดอกเด
แล้วที่ไหนเขามารับเนี่ย อ๋อรถหกล้อมาไงเขา
<laughs>
อยากหลายไม่ไปมันแหละ
ใช่ค่ะ
เอ๊ะทำไมป่านนี้เขายัง
สวนแกก็มีมากมีไม้
ต้องต้องอย่างต่ำต้องหกล้อนะคะดูผักเราอย่างต่ำต้องหกล้อ
ปลูกผักกินเองก็ได้ผู้ว่าจัดให้ปลูกกันตะพืช
อันนี้ อันนี้อันนี้เอาไปแล้วค่ะ
หอมไม่หัวใหญ่นะสยือ
อันนี้รับไปแล้ว
ไม่ต้องเงินซื้อใครดอกเด ซื้อกินเขาไม่ไหวดอกไม่ใหญ่เอ้ย ต้องปลูกผักกินเองแหละ
ของมันดูแลของมันสวยงามเนาะ
ให้ปลูกกันทุกบ้านทุกเรือนทุกเรือนด้วยไม่ต้องซื้อเขา
ถนอมสุดๆดูดิ ถนอมสุด
อย่าปล่อยสวนรางว่างเปล่าเหลือกินคอยเอาส่งขายไปตะพือ
ๆภาพที่ลงไปไม่มีซ้ำนะคะไม่มีลงซ้ำอัปเดต
มีขายแล้วก็ต้องมีซื้อ
มีของมีผักมีพืช
มีขายแล้วก็ต้องมีซื้อต้องใช้ฝีมือปลูกกินเมืองละเด
เราก็ จะลงโฆษณาไปเป็น
ใช้ฝีมือปลูกกินเมืองละเด
ขั้นตอนขั้นตอนไป ไม่มีซ้ำไม่มีภาพเก่ามาโปรโมทนะคะ
ไม่ต้องใช้ฝีมืออะไรมากดอก
เพราะของเราไม่ได้มีตลอด
ใครก็ปลูกได้
ถ้าปลูกใหม่เราก็จะโปรโมทเวลาปลูก
ขอแต่ขยันขยัน ลูกหลานท่านแม่ยาโม
ใหม่ๆปลอดสารพิษ ดูถังล้างนะ
ยาโมเมืองราศีมา
ถังล้างกับผักดูนะคะ มันจะไม่สะอาดได้เยี่ยงไร
ท่านวิเชียรนี่ก็เป็นผู้ว่า
<laughs> คือคนลงไปยังจมค่ะ
ผู้ว่าแก่สถานการณ์ส่งเสริมปลูกผักปลอดสารช่วยเหลือชาวบ้านหลายด้านดอกเด
ทีมงาน
ช่วยชาวบ้านหลายด้านเจนดอกเด
วิสาหกิจ ชุมชน นวัตกรรมการเกษตรชุมชนบ้านเขาทุเรียน
ท่านผู้ว่าวิเชียรท่านบอกว่าโคราชเก่งต้องพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาส
ตำบลเขาพระค่ะ ว้า อันนี้หนึ่งชุดจัดเสร็จแล้วส่งเสร็จแล้ว อันนี้รอ
การปลูกจะทำถูกช่อง
มารับ รอมารับสินค้าแบ่งแยกรอมารับ
เงินทองก็ไม่ของไม่ค้า ความขยันนี่เป็นตัวชี้วัดธรรมชาติรู้เห็นเป็นใจ อย่าให้ละฉันชวนอยากลายอยากอะไรปลูกได้เจนดอกเดอยากอะไรปลูกง่ายเจนดอกเด
อันนี้พริก กำลัง
เด็กหน่อยคนใหญ่หนุ่มสาวปลูกได้
ทานอะไรคะวันนี้ไหน
นายก
ส้มตำ
เหล่ากาชาด
อืมอืม
โคราชคุณนักเทนีพร รวมด้วยช่วยกันมาก่อนดับความทุกข์ร้อนไม่โหมกระพือ
น่าทานทั้งนั้นเลยอ่ะ
โคราชเราไม่เคยเสียชื่อโคราชเราไม่เคยเสียชื่อทุกฝ่ายรวมมือสูงที่คือดอกเด
ปลา แล้วผักของ ผักที่วิสาหกิจค่ะผักสดๆนะคะ
ผักปลอดสารค่ะ
บ้านทุกเรือน
มาใครอยากทานมาเลยค่ะ
รวมมือกันหมด ทรงที่คือ บ้านไหนถ้าไม่มีที่ปลูกรักสนุกก็ต้องถูกสนัด แนะนำไม่ไปหาที่วัดเจ้าอาวาสรวมมือรวมใจ อบตกำนันและผู้ใหญ่ อบตกำนันและผู้ใหญ่ประสานเรื่องให้ว่องไวเจนรกเด ถ้ากบ้านไม่มีที่ปลูกก็ไปปลูกก็วัดนะไม่ใหญ่พระท่านไม่หวงดอก เขาปลูกกันมาหลายบ้านแล้วปลูกแล้วก็สนุกสนานสร้างความมั่นคงละได้
นวัตกรรม
ชาวบ้านไม่มีวันอดตาย